อะไรวะ ก็คนออกไปสังสรรค์น่ะ จะมาบ่นให้ได้อะไร
พลอยก็ไม่ได้ว่าอะไรนะ ถ้าจะมีสังคมอะ
นี่แกเอาคำสั่งกับฉันเหรอ
อย่ามาชี้หน้านะพลอยไม่ชอบ และอย่ามาทำนิสัยแบบนี้อีก
นิสัยแบบนี้ แล้วมันยังไงวะ
ถ้าเมาแล้วถ่อยขนาดเนี้ยก็เลิกกินเถอะ กิต โทรศัพท์เข้ากิต คุณบุญโชค หรือว่าจะเป็นลูกค้านะ รับไปก่อนก็แล้วกัน ฮัลโหล สวัสดีค่ะ
พลอย พลอย เอ้า พลอยไปไหนอะ ซวยแล้ว รับสิพลอย
แกไม่ใจอ่อนรับสายเขาจริงๆหรอ กิจมันก็เนียนเนาะตั้งชื่อผู้หญิงเป็นชื่อลูกค้าคิดได้ยังไงอะ
ก็ใช่ไง ฉันถึงจับไม่ได้สักที
ไม่ลองคุยก่อนเหรอว่าเรื่องมันเป็นยังไงอะมันอาจจะไม่ใช่ที่แกคิดก็ได้นะ
กิจเขาก็มาสารภาพกับฉันแล้วแหละ บอกว่าเลิกไปแล้ว แต่ว่าฉันก็อ่านไม่ตอบนะ
แล้วที่มันพูดอะจริงหรือเท็จ
ไม่รู้สิ มาดูตื้อๆไปหมดเลยอะ ฉันถามจริงนะแป้ง คนเราต้องได้รับโอกาสอีกกี่ครั้งอะถึงจะยอมรับได้
ถ้าหมายถึงครั้งก่อน ตอนนั้นมันก็ไม่ใช่เรื่องผู้หญิงนี่
แต่มันก็เกี่ยวกับชีวิตคู่นะ นี่กิจ เมื่อคืนไปนอนที่ไหนมา ทำไมไม่กลับบ้าน แล้วนี่เมาอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย กลับมายังไง
ก็คนมีรถอะก็ขับกลับมาเองดิวะ
พลอยบอกแล้วใช่ไหมให้ลดลงหน่อยดื่มหนักขนาดนี้มันเสียสุขภาพ
อะไรวะ ก็คนออกไปสังสรรค์น่ะ จะมาบ่นให้ได้อะไร
พลอยก็ไม่ได้ว่าอะไรนะถ้าจะมีสังคมอะแต่กิดดื่มหนักทุกวันเลยนะ
นี่ แกเอาคำสั่งกับฉันเหรอ
อย่ามาชี้หน้านะพลอยไม่ชอบและอย่ามาทำนิสัยแบบนี้อีก
นิสัยแบบนี้แล้วมันยังไงวะ
ถ้าเมาแล้วถอยขนาดเนี้ยก็เลิกกินเถอะ
นี่แกว่าฉันถอยเหรอ ได้
โอ๊ย
เดี๋ยวฉันจะถอยให้แกดู
โอ๊ยกิดพลอยเจ็บ กิด พลอยบอกให้ปล่อยไงพลอยเจ็บ
พลอย
นี่มันทำร้ายแกอีกแล้วเหรอ แล้วเจ็บตรงไหนอีกหรือเปล่าอ่ะ
ไม่หรอกมันแค่กระชากฉันเฉยๆอะ
ก็แปลกเนาะ ปกติตอนเมามันจะไม่ทำแบบนี้ไม่ใช่หรอ
อยู่ไหมพลอย พลอย กิจขอโทษนะพลอย ตอนนั้นกิจเมาอ่ะกิจไม่ได้ตั้งใจ
ไม่ได้ตั้งใจ คนเราอะเวลาเมามันจะไม่ได้หรอก
กิจรับปากว่ากิจจะเลิกเหล้าช่วยกิจนะพลอย
รับปากเหรอ อย่ารับปากเลยถ้าทำไม่ได้
กิจจะทำเพื่อพลอย ให้โอกาสกิจอีกสักครั้งนะ นะพลอย ขอบคุณนะพลอย
แต่กิจก็ทำได้นี่ เขาก็ยอมเลิกให้แกได้จริง
ก็รู้ แต่นี่มันเรื่องนอกใจนะเราควรให้โอกาสจริงๆเหรอ
มันก็แล้วแต่เคสอะเห็นไอ้ตีเพื่อนเราไหมล่ะ แฟนมันแอบนอกใจไปมีอะไรกับเพื่อนสนิท แต่ตีมันยังให้อภัย เพราะที่ผ่านมา แฟนเป็นคนดีมาตลอด
ก็เพราะว่ามันรักแฟนมันมากไง
แล้วแกล่ะ ถ้ารักมากจะยอมให้อภัยหรือเปล่า
ขอบใจมากนะแป้ง พลอย กลับไปอยู่บ้านกับกิจนะ
พูดง่ายจัง ก็รู้นี่ว่าเหตุผลอะไรที่ทำให้พลอยต้องออกมา
ขอโทษจริงๆนะ แต่กิจไม่ได้จริงจังอะไรกับผู้หญิงคนนั้นสักหน่อย พลอยก็รู้ไม่ใช่หรอว่ากิจต้องเดินทางไปนู่นไปนี่ พอกิจห่างจากพลอย กิจก็แค่เหงาอะ
เหงา ก็เลยไปมีคนอื่นเนี่ยนะ คิดได้ไงวะ
แต่กิจตัดขาดการติดต่อจากผู้หญิงคนนั้นไปแล้วนะ ให้โอกาสกิจสักครั้งนะพลอยนะ นายพลอย เอ้าพลอยมาพอดีเลย มานี่ เดี๋ยวเราไปที่นี่กันนะ
แน่ใจนะว่าจะมีเวลาไปอะกิจ
แน่ใจสิจบโครงการเนี่ยกิจมีเวลาพักทั้ง2 อาทิตย์นะพลอยหาเวลาไปให้ได้เหอะ
ได้สิเดี๋ยวพลอยลาพักร้อนไปนะ
อืม อ้าวฟิล
ฉันเห็นประตูไม่ได้ล็อกอะเลยเดินเข้ามา
หวัดดีฟิล เดี๋ยวกิจคุยกับเพื่อนไปก่อนนะ
อืม มานั่งก่อนสิ
แหม อารมณ์ดีนะช่วงเนี้ยง้อแฟนได้แล้วเหรอ
ก็เออดิฉันก็นึกว่าพลอยจะใจแข็งนะจะไม่ให้โอกาสฉันซะแล้ว
ก็จำเอาไว้แล้วอย่าไปทำอีก งั้นวันนี้ไปฉลองกันไหม
อืมฉันก็อยากไปเหมือนกันนะ แต่ต้องรอขอพลอยก่อนนะ
เดี๋ยวนี้จะไปดื่มก็ต้องขอเมียเนาะ
ก็ใช่ดิฉันงดไปนานแล้วด้วยแต่ก็พอดื่มได้นะตอนเจอกับเพื่อนอ่ะ
แกก็ดูรักพลอยมากเลยเนาะทำให้พลอยขนาดเนี้ย
แหม ก็ฉันเป็นแฟนที่น่ารักนี่หว่า
และถ้าน่ารักจริงอ่ะก็ไม่น่าทำผิดตั้งแต่แรกป่ะวะ
คนเราอ่ะมันก็ต้องเรียนรู้จากการผิดพลาดหรือเปล่าวะฉันเป็นผู้ชายนะเว้ยและงานของฉันอ่ะก็ต้องเจอคนเยอะแยะแถมมีผู้หญิงมาล่อตาล่อใจอีก
ฉันก็ทำงานเหมือนแกไม่เห็นต้องใช้ข้ออ้างเดียวกับแกเลยอย่าเหมารวมดิวะ
แหมพ่อเทพบุตรชั้นฟ้ารักษาศีลรักษาธรรม
มีพิรุธแบบเนี้ยอย่าบอกนะว่าแกคุยกับผู้หญิงอะ
อย่าเสียงดังสิเดี๋ยวแฟนฉันก็ได้ยินหรอก
ไหนแกบอกว่าเมียแกจะให้โอกาสเป็นครั้งสุดท้ายไง
ก็ใช่ไงแต่มันเป็นครั้งสุดท้ายที่พลอยจับไม่ได้เว้ย
ไอ้กีดไม่หลาบจำเลยนะ
แฟนฉันก็ได้ยิน
ไอ้นี่นี่ท้าทายนี่หว่าระวังเถอะถ้าพลอยจับได้ขึ้นมาฉันจะสวมหน้าแก
พลอยจับไม่ได้หรอกรอบเนี่ยฉันรอบคอบเว้ย
อย่ามั่นใจไปหน่อยเลย
ถ้าถูกจับได้นะฉันก็เชื่อยังไงพลอยก็ต้องให้โอกาสฉันอยู่แล้ว
ไหนว่าจะแต่งงาน แล้วนี่แกยังคุยกับผู้หญิงคนอื่นเนี่ยนะ
ก็ใช่แต่คนเนี่ยฉันแค่คุยสนุกสนุกพอจะแต่งงานนะฉันก็เทเขาอยู่ดีแหละ
แล้วผู้หญิงเขารู้ไหมเนี่ยว่าแกมีเมีย
ทำไมจะไม่รู้ล่ะก็คนเนี่ยทำงานที่เดียวกับฉันเลย
รู้ทั้งรู้ว่าเขามีเมียอยู่แล้ว แล้วแน่ใจเหรอว่าเขาจะยอมเทแกอ่ะ ระวังเถอะเขาจับแกขึ้นมาจะเป็นเรื่อง
เออฉันป้องกันอย่างดีนะระวังตลอดแหละ
ป้องกัน นี่แกอย่าบอกนะ
อย่าบอกพลอยนะเว้ยเรื่องเนี้ยเรารู้กันแค่สองคน พลอยเอาการ์ดสีอะไรดีอะ
สีชมพูสิ จะได้เข้ากับงานแต่ง หรือว่ากิจอยากได้สีอะไรอ่ะ
อืม ไม่อยากคิดเรื่องธีมงานเลยอะ งั้นเอาเรื่องอยากมีลูกเลยแล้วกัน
อยากมีลูกเหรอ ลูกสาวหรือว่าลูกชายอ่ะ
ก็ต้องลูกสาวสิจะได้สวยเหมือนแม่ไง คุณเกรียงไกร
ฮัลโหลสวัสดีครับคุณกิต ผมเกรียงไกร
ฮัลโหลครับ ฮัลโหลครับคุณเกรียงไกร ครับ ครับคุณเกรียงไกรเดี๋ยวค่อยคุยกันนะครับ ครับสวัสดีครับ ทำไมอะพลอย ยังไม่ไว้ใจกิจอีกเหรอ
แล้วมันมีอะไรที่ไม่น่าไว้ใจอีกหรือเปล่าล่ะ
พลอยก็เห็นแล้วไม่ใช่เหรอว่ามันไม่มีอะไรแล้วอะ
เราจะแต่งงานกันแล้วนะกิจ พลอยก็หวังว่ากิจจะซื่อสัตย์กับพลอยไปตลอดนะ
กิจจะไม่ทำอีกแล้วนะ
พลอยบอกแล้วนะ ว่าจะให้โอกาสกิจครั้งนี้ครั้งสุดท้าย
รู้แล้วครับ
แป้งโทรมา เดี๋ยวไปคุยกับแป้งก่อนนะ
อืม ฮัลโหล ก็บอกแล้วไงว่าอย่าเพิ่งโทรมาถ้าไม่โทรไปอ่ะ ก็รู้แล้ว
อ้าว แป้ง บอกให้ไปรอข้างในบ้านก็ไม่ไป
ก็แกออกมาแล้วนี่ไง
ขอบใจนะที่คอยช่วยตลอดเลย
จะแต่งกันอาทิตย์หน้าอยู่แล้ว ฉันก็ต้องเต็มที่เหมือนกัน
ไป รีบไปกันเถอะ เอเจนซี่เขาบอกว่ากำลังจะถึงงานแล้ว
พี่กิต ทำไมหมวยโทรไปไม่รับเลย
เดี๋ยวก็สิพลอยฟังกีก่อนนะ
แป้ง ช่วยฉันเก็บของหน่อยนะ ฉันจะออกไปจากที่นี่
อย่าไปเลยนะพลอย กิจขอโทษ ให้กากิจอีกครั้งนะ
ที่จริงกิจไม่ควรได้รับโอกาสด้วยซ้ำ
เราจะแต่งงานกันอยู่แล้วนะ อย่าทำแบบนี้เลย สูบผู้หญิงคนนั้นน่ะกิจแค่ขำๆไม่ได้จริงจัง
พลอยบอกแล้วไงว่าจะไม่มีโอกาสอีกแล้ว
กิจตั้งใจแล้วนะ ถ้าแต่งงานอ่ะกิจจะไม่มีเรื่องแบบนี้อีก
พลอยต้องให้โอกาสคนผิดอีกกี่ครั้งยิ่งให้มากเท่าไหร่กิจก็ยิ่งได้ใจคิดว่าทำผิดเท่าไหร่ก็ได้แล้วพลอยก็ต้องให้อภัยอะเหรอ
แป้ง ฟิล ช่วยพูดอะไรหน่อยดิวะ กิจขอแค่ครั้งเดียวนะพลอย ครั้งเดียวจริงๆ
ปล่อยพลอยได้ให้โอกาสตัวเองบ้างเถอะกิจจะไม่มีงานแต่งอะไรเกิดขึ้นทั้งนั้น
พลอย
ไม่ต้องตามไปเลยไอ้กิจ
เอาไปแล้วอย่าเอามาคืนนะ
ไอ้ฟิลฉันเสียพลอยไปไม่ได้นะเว้ย
เสียไม่ได้แล้วทำไมไม่คิดจะรักษาวะ ตอนนี้สิ่งที่แกต้องทำอ่ะคือรับผิดชอบผลการกระทำของแก
ยินดีด้วยนะว่าที่เจ้าสาว
ขอบใจนะแป้งที่คอยช่วยเหลือฉันตลอดเลยอะ
คราวนี้แกเป็นเจ้าสาวที่สวยที่สุดพี่ไอซ์เขาเป็นคนดีเขาจะทำให้แกมีความสุขนะ
แม่ของลูกอ่ะเขาทิ้งกิจไปแล้วนะ ตอนนี้กิจก็ต้องเลี้ยงลูกคนเดียว
เป็นยังไงล่ะรสชาติของการมีลูกสมอย่างที่อยากมีไหมล่ะ
ถ้าเป็นพลอยอ่ะก็คงดีกว่านี้
อย่าพูดอย่างนี้สิกิจเรื่องของเรามันจบไปนานแล้วนะตอนนี้พลอยก็กำลังจะแต่งงานใหม่แล้ว
กิจรู้ กิจตามดูพลอยตลอดแหละ กิจก็ขอแสดงความยินดีกับพลอยด้วยนะ แล้วก็ขอโทษด้วยนะ ที่ทำไม่ดีกับพลอยอ่ะ กิจขอขอบคุณทุกอย่างที่ผ่านมานะ กิจผิดเองแหละที่ไม่เคยรักษาโอกาสของพลอยไว้ได้เลย
ขอบใจนะกิจพลอยก็ขอให้กิจมีชีวิตที่ดีเหมือนกันนะ
กิจขอตัวก่อนนะ ต้องไปรับลูกแล้วอะ
โชคดีนะกิจ
กิจเขาเปลี่ยนไปเยอะเลยนะ
ได้เจอกิจอีกครั้งก็ดีตอนนี้ฉันรู้แล้วแหละว่าตัวเองอะไม่เจ็บปวดกับเรื่องในอดีตอีกแล้ว
เริ่มใหม่กันนะ